ครับตอนนี้ฝนกำลังจะเข้าเมืองขอนแก่นนะครับ จะเห็นว่า อารมณ์แรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ ครึ้ม เต็มไป รอบตัวเมืองขอนแก่นเลยนะครับ ดูต้นไม้สิครับว่าลม แรงขนาดไหนนะครับนะดูครับต้นไม้ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆเลยนะครับล้อมรอบเมืองขอนแก่นอยู่นะครับ นะครับท่านผู้ชมครับว่า ลมนั้นแรงขนาดไหนนะครับ จะเห็นว่าด้านหน้านั้นครับเมฆ ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าเลยนะครับ โอ้นี่ครับดู ดูลมนี่ครับ อยู่บริเวณรอบๆนอกนะครับก็มีฝนตกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเย็น หกโมงพอดีเลยนะครับ โอ้ลมแรงมากๆเลย ที่เมืองขอนแก่นนะครับตอนนี้ก็กำลังจะมีฝนเข้า ในตัวเมืองขอนแก่นนะครับ เมฆเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ ครับดูต้นไม้ต้นนี้นะครับ ตัวกิ่งเขาในโน้มมาที่ตรง กลางถนนเลยนะครับ ดูลมสิครับท่านผู้ชม โอ้โห ด้านหน้านะฝนตกแล้วนะครับ ดูลมนะครับดูต้นไม้สังเกตดูต้นไม้นะครับว่าลมแรงขนาดไหนนะครับ และอยู่ด้านหน้านั้นฝน ตกแล้วนะครับดูท้องฟ้านี่ครับเมฆ เต็มไปหมดเลย ครับบริเวณด้านหน้านั้น ตกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะไหลเข้ามาตรงบริเวณนี้ ลม ลมแรงขนาดไหนเนี่ยป้ายตรงนี้นะล้มเลยนะครับป้ายล้มเลยนะ ครับตอนนี้ฝนก็ได้ตกทั่วเมืองขอนแก่นแล้วนะครับ เห็นว่าเมฆเต็มท้องฟ้าแล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับและมีฟ้าแลบด้วย นี่ครับฝนตก ทั่วเมืองขอนแก่นเลยนะครับ นี่ทั้งฟ้าแลบด้วย นี่ครับฝนกำลังตก ตกแรงมากเลยนะครับดูสิครับ น้ำที่ไหลลงมาจากชั้นบนฟ้าแลบด้วย ครับท่านผู้ชมครับตกแรงมากเลยครับตอนนี้ ทั่วเมืองขอนแก่นเลยนะครับ ก็ดูสายฝนนี่นะครับที่ไหลลงมา จากหลังคาด้านบนนะครับเสร็จแล้วอยู่บริเวณด้านนอกนี่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ น้ำกำลังเจิ่งนองตรงบริเวณที่จอดรถนะครับ นะครับฝนกำลังไหลเข้าตัวเมืองขอนแก่น วันนี้เต็มๆเลยนะครับในช่วงหกโมง เย็นกว่านี้นะครับ ครับได้ยินเสียงฟ้าร้องครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เสียวอยู่ ผมถ่ายทำเนี่ยผมก็เสียวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมอยู่ในอาคาร มาดูสายฝนสิครับ ที่ตกลงมาบนหลังคานี่นะครับ จะมองไกลๆก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับตัวตึก เนื่องจากว่าฝนตกหนักมากแล้วนะครับแล้ว ปกคลุม อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้งฟ้าร้องและฟ้าแลบด้วย ตกหนักจริงๆนะครับวันนี้ที่ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ โอ้โหนะครับ เมืองขอนแก่นนะครับตอนนี้ตกมาได้ประมาณโอ้โหฟ้าแลบ ตอนนี้ฝนตกมาได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ไหลพัดผ่านมาจากทางอำเภอชุมแพนะครับไหลผ่านเข้ามาในตัวเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับตอนนี้ก็ยังตกคลุมไปหมดเลยนะครับทั่วเมืองขอนแก่นแต่ว่าไม่รู้ว่าอีกกี่นาทีนะครับถึงจะ หยุดตกนะครับแต่ตอนนี้ตกแรงจริงๆเลยนะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ